เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ RezerKung นะครับวันนี้ผมก็จะมาเดินเล่นกันนะครับผมอ่าโอ้โหลุงมาสูบอะไรสูบอะไรตรงนี้เนี่ยไปที่สูบนะลุงไปลุงไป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 โอ้โหลุงจะมาสูบอะไรตรงนี้เนี่ยเอ้า เอ้าลุงลุงมาต่อยผมทำไมต่อยคืนแม่งเอ้าเอาหลบได้หลบได้เอ้ามวยไทยมาดิเอ้ามวยไทยมาดิเอ้าเอ้ามาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยแน่จริงอ่ะแน่จริงอ่ะโดนถีบไข่ไปดิเออหนึ่งหมัดสองหมัดเออหนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัดเออสี่หมัดห้าหมัดหกหมัดเตะหมัดเออสลบไปเลยอืมทุกคนลุงนี่นิสัยไม่ดีเลยนะสูบบุหรี่ยังจะมากลางอีกเขาเรียกว่าเรือนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอ้ยอุ้ยสวัสดีครับ อ๋อมีรถใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับ ไปใกล้ๆตรงนี้เลยใช่ไหมครับผม อ๋อ โอเคครับกี่บาทครับผมอ๋ออ๋อโอเคครับโอเคครับฟรีใช่ไหมครับผม อ๋อ โอเคครับดูเหมือนว่าจะมีคนแนะนำให้เรามาเอารถนะครับเป็นรถฟรีนะไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเอารถกันเลยครับผมนี่ตรงวิ่งนะครับผมวิ่งสี่คูณร้อยนะครับวิ่งแบบเป็นตูนะครับนี่รถก็อยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับไม่ไกลไม่ไกลมากเนาะจากที่เราอยู่อะเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้นะ นี่ไปทุกคนไป เราก็จะวิ่งข้ามถนนแบบดิจิตอลเลยนะมันมีรถชนเลยไปทุกคนที่เล่นเป็นไมเคิลคือผมผมเหมือนละครอื่นไง ก็เลยเล่นเป็นเทเวอร์บ้างเอ้ยเล่นเป็นไมเคิลบ้างนะครับผมนะเออไปทุกคนเดี๋ยวเราก็วิ่งไปเอารถกันเลยนะอยู่ตรงซอยสี่นะผมตรงซอยสี่นะเออไปทุกคนเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมไปถึงแล้วนะ โอเคก็จะเป็นซอยนี้เลยนะครับผมนี่อย่างกับสลัมนะแล้วก็มีคนเปิดองค์เปิดแอร์อะไรควันขึ้นหมดแล้วเนี่ยไม่กำตัดฝุ่นเลยนะ โอ้โอ้ทุกคนมันมีรถสีเหลืองกับรถพ่วงนะเออมันเป็นสองคันเอาอย่างนี้ว่า เดี๋ยวโทรหาพี่เขาเลยแล้วกันนะพี่เขาเอารถคันไหนให้เรานะสวัสดีครับพี่ เอารถคันไหนให้ผมครับ อ๋อรถรถรถสีเหลืองใช่ไหมครับที่พังๆอะนะ อ๋อ โอเคครับฟรีใช่ไหมครับผมฟรีใช่ไหม โอเค โอเคครับผมก็เป็นรถคันสีเหลืองนี่นะครับผมเป็นรถฟรีนะเออแต่แบบสภาพไม่ผุพังเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆแม่งเหมือนรถมิสเตอร์บีนเลยครับผม รถมิสเตอร์บีนมันเนี่ยโอ้โห แต่สภาพยับเยินเลยนะครับผมแต่เหมือนรถมิสเตอร์บีนจริงๆนะสีเหลืองเหมือนกันเลยอ่ะ นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหกระจกตรงกระจกแตกอะไร ไม่ดูแลรถเลยนะครับ เจ้าของเขาต้องเป็นคนยังไงเนี่ยไปเรามาลุ้นกันว่าสตาร์ทติดไหม อุ้ยอุ้ยติด ติดเฮ้ยติดเอาจริงเอาจริงเร่งได้ไหม อุ้ยโอ้โหทุกคนเร่งได้ด้วยแล้วก็แรงด้วยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปอู่กันเลยผมไปอู่กันเลยอู่ที่ซ่อมรถนะครับนี่ก็จะเป็นอู่ประมาณอ่า ตรงนี้นะครับผมนะเออมันไม่มีสัญญาณขึ้นนะครับเพราะว่ามันมันบั๊กนั่นแหละผมลงอะไรเยอะเกินนะก็เลยบั๊ก ไปเดี๋ยวเราก็จะไปอู่กันเลยนะครับผมนี่กับรถมิสเตอร์บีนนะครับนี่คันสีเหลืองอ่อยเลยแต่ถ้าแบบไม่มีไม่มีคราบอะไรเนี่ยมันจะแบบดูดีกว่านี้นะเออแต่อันนี้ไม่มีคราบอะไรเงี้ยเออ อ่าทุกคนครับคือถ้าใครมี mod อยากให้ผมรีวิวอะผมก็จะรีวิวให้นะครับนะจัดตามคำขอไปเลยนะครับนะช่วงนี้ก็ว่างๆอยู่ครับไม่รู้จะทำอะไรนะเออถ้าใครอยากให้ผมรีวิว mod อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับนะเออไปทุกคนไปเดี๋ยวเราก็จะขับรถต่อนะครับนะโอ้โหช่วงนี้ก็วิวกำลังอ่าไปได้เลยผมนะยอดผู้ติดตามผมก็กำลังไปได้เลยประมาณเกือบจะสามร้อยแล้วนะก็ขอบคุณนะครับที่มาดูช่องผมมาดูคลิปผมนะครับนะเออพาทุกคนเอาเดี๋ยวก่อนละป้าด่าอะไรเมื่อกี้โอ้โหมนุษย์ป้าด่าอะไรไม่รู้นะ โอ้ไปทุกคนไป ในเมืองนี้เขาก็ขยันบีบแตรกันจังนะนึกว่าเป็นอินเดียไปซะละโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะต่อยกันเหรอ โอ้โห นึกว่าจะต่อยกัน คนในเมืองนี้อากาศร้อนๆอยู่คนก็หัวร้อนตามไปด้วยนะครับอือหือ จัดเต็มเลยนะเมืองนี่นะเออ เอาพี่เจ๊เจ๊เอาเจ๊เอาเฮ้ยไปไหนไปไหน เอาเราทิ้งรถไว้ รถพังเนี่ยกระจกแตกเนี่ยโอ้โหทุกคน เสียสติเปล่าไม่รู้นะ ป้าเขาอาจจะเสียสติก็เป็นได้นะครับ หลุดออกมาจากสีธัญญานะครับโอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะวันๆเจอแต่อะไรไม่รู้ในมาโรซันโตนะครับก็ชีวิตก็วนๆไปแบบนี้นะครับนะอ่ะเรามาถึงอู่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอารถมิสเตอร์บีนเข้าไปเลย
What's wrong with her now?
สวัสดีครับสวัสดีครับช่าง โอเคโอ้โหอู่ช่างนี่ สะอาดมาก โอเคแล้วเราก็จะกำจัดคราบฝุ่นนะครับโดยการ repair vehicle โอเคสองร้อยเหรียญนะครับกดไป อ่าแล้วก็แต่งอะไรดีนะแต่งอะไรดีนะ อืม armor ผม armor ก็อืม เดิมๆนี้ไม่ว่า เออเอาเหอะเอาเหอะเอาให้มันแบบพอดีพอดีจะได้แข็งแกร่งนะครับแล้วก็อืมอันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับนะคือผมก็ไม่รู้ไงเฮ้ยอ๋อ อ๋อไฟท้ายไฟท้ายเปลี่ยนสีไฟท้ายได้นะ เออก็เอาแบบเดิมนั่นแหละดีแล้วครับผมคือผมชอบแบบเดิมมากกว่าไงก็กดไป อันนี้เป็นอืมสปอร์ตแล้วกันเอ้ย street เอ่อแล้วก็ เบรกเบรกเอาเอา เอา โอ้โห ขอไปด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อะไรดีว่าอะไรดีว่า อ่าโอ้ยมีอะไรการ์ตูนด้วยเฮ้ยมีอะไรการ์ตูนด้วยว่ะเอาสุดจัดเอาไปเลย แล้วก็ bumper หลัง bumper หลังเอาเอ่ม เอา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 อู้โอ้ยเอาอันนี้ดีกว่าเหมือนไม้ถูพื้นเนี่ยนะคน <laughs> เหมือนไม้ถูพื้นดีนะแล้วก็ อ่าไฟหน้าไฟหน้าก็เอ่ม พอดีอ่ะแล้วก็อันนี้ก็พอดีเออก็ไม่แต่งอะไรเยอะนะแล้วก็เป็นคนประหยัดประหยัดไงแต่งตามที่ชอบนะ โอ้เสียงก็แรงใช้ได้เลยนะแค่ เสียงก็เร้าใจมากเลยนะครับผม อ่าโอ้โอ้อันนี้คืออ่าลำโพงเปล่าหรือท่อ ลำโพงหรือท่อ เออน่าจะท่อนะใครจะบ้าเอาลำโพงไปติดตรงนั้นอ่ะเออ โอเคแล้วก็ออกไปเลยแต่งเสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับช่างครับโอเค มาทุกคนแล้วก็แต่งรถมิสเตอร์บีนกันเสร็จแล้วนะนี่ได้เวลาพร้อมแซดรถเก่าก็แซดได้นะอืมอืมเสียงก็แรงใช้ได้เลยนะ โอเค โอ้โหทุกคน ไปะเดี๋ยวเราก็จะเอ่มไปที่ไหนดีนะ ไป ไม่รู้นะครับผมเออว่าจะไปเที่ยวไหนดีตรงนี้ภูเขานี้ก็เคยไปเที่ยวนะครับใน อี พี แล้วทุกคนก็ไปดูได้นะเออ เออผมคิดไว้แล้วไง ไป เราก็จะไปเอ่มที่ไหนดีนะทุกคนไม่รู้แหละทุกคนขับรถเล่นๆไปนะครับอืม วันนี้เป็นวันชิวๆของเรานะเราก็จะไม่ขับรถเร็วอะไรเบ้อวังอะไรนะอืมก็เป็นวันชิวๆวันหยุดวันหยุดแต่ในชีวิตจริงน่าจะไม่ใช่วันหยุดนะครับในชีวิตจริงก็น่าจะวันที่ห้าแล้วนะครับวันที่ผมอัดคลิปอยู่นะ โอ้โหจะโอ้โอ้เกือบชนเกือบชนอือหือเกือบชนแล้วไหมล่ะ แมนแมนแมนจังหวะนี้ก็แมนแมนแมนโคตรซิ่งโคตรแซ่เลยทุกคนดูดิโอ้โหไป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 วิ่งจะร้อยละโอ้โหวิ่งร้อยเลยนะครับผมรถเก่าแต่ไม่เก่านะครับนี่เครื่องเครื่องในอ่ะไม่เก่าโอ้โห ตอนนี้คือแรงใช้ได้เลยอยากกับรถหมกเว้ยชนอะไรชนมาเหรอเออ โอ้โหทุกคนอยากกับรถหมกเลยนะผมคือข้างนอกอาจจะเก่าแต่โอ้โอ้โหตัวขาดเลย ตัวขาดเลยไม่เอาดีกว่า อ่านะครับคือข้างนอกอาจจะเก่าแต่ข้างในอาจจะแรงก็ได้นะ นี่ไงอย่าเปรียบเทียบคนที่ภายนอกนะครับผมนะเออ แล้วก็มาถึงอ่าคฤหาสน์อะไรก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยนี่ไม่ใช่คนรวยนี่หว่าย่านคนรวยเออกดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกูกดอะไรวะเนี่ย เอาเอาเออออกออกเออออกก่อน โอ้โห กว่าจะได้นะแล้วรถก็อยู่ตรงนี้พอดี อ่าเดี๋ยวมาสตาร์ทรถ เปิดแอร์เย็นๆกันดีกว่านะครับนะ อ่าย้ายที่แป๊บนึงโอเค โอเคนะครับแล้วก็ถ่ายรูปรถนะครับเป็นที่ระลึกของเราว่าเราเคยมีรถมิสเตอร์บีนอยู่นี่เป็นไงเป็นไงแล้วก็กด save ไปเลยนี่โอ้โหมีคราบเลือดด้วย เวลาใครจะซื้อไปนี่เขาจะเลือกซื้อได้ไหมเนี่ยมีคราบเลือดไปเนี่ยโอ้โห ลืมล้างก่อนถ่ายนะเนี่ยทุกคนเนี่ยเราจะไปต้องล้างรถก่อนถ่ายนะงานเป็นแบบนี้
Two hours later.
เฮ้ยมาสอนสักหน่อยอ่ะ พอดีไม่มีที่ว่างสอนแล้วนะอยากจอดตรงเนี้ย มีที่ร่มพอดีเลยอ่ะอืม ที่ร่มนี่สุดจ้ำมากๆเลยอ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ นี่มันรถมิสเตอร์บีนนี่หว่าโอ้โหรถเก่าแต่ใช้งานได้โคตรเฟี้ยวเลยว่ะพี่ เออวันวันดีครับพี่โอ้โหมีรถขับรถด้วยโอ้โห วันดีครับพี่ผมสนใจซื้อรถครับพี่ ฮะ จะซื้อรถจริงๆกันเหรอ โอ้ยน้องมันเก่าแล้ว ไม่เป็นไรเอาหน่าเอาหน่าเดี๋ยวให้เงินราคาพิเศษเลยอ่ะ นี่รู้สภาพเนี้ยโอเคพี่เอ่อเดี๋ยวผมให้แปดหมื่นนะพี่รถเก่าๆแบบเนี้ยสิบปีบวกๆแล้วอ่ะแปดปีเอ้ยแปดหมื่นครับพี่เออแปดหมื่นครับพี่นะพี่อ่าสนใจซื้อหรือเปล่าเอ้ยตัวลงใครไปพี่ใครเป็นหนอวะเนี่ยคุณลืมหมดแล้วเนี่ยเออช่างมันนะครับอ่าสนใจอ่าซื้อแปดหมื่นไหมครับนี่ผมขายแปดหมื่นครับถ้าอยากซื้อนะมีคราบเลือดด้วยโอ้โห คราบเลือดคือแบบโคตรอนาถามากเลยอ่ะ โอ้แปดหมื่นงั้นเหรอไม่ไม่ไม่ถูกไปอ่ะอ่ะแล้วเอาเท่าไหร่ครับพี่ถ้าถูกไปอ่ะโอ้โหชิบหายละ หึแต่ละพี่ต้องสิบล้านนะน้องโอ้ สิบล้านเลยเหรอใช่ครับสิบล้านเลยอ่ะพอดีป๋ารวยอ่ะโอ้โหพี่พี่จะซื้อสิบล้านจริงๆโอ้โหขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากโอ้โห ผมนึกว่าชาติเนี้ยได้รู้กับเขามั้งละ มาทุกคนจ่ายเงินอ่าพี่เข้ากันนะ พิมพ์ไปแบบนี้โอ้โหสิบล้านจริงๆแล้วควรจะขายเจ็ดแปดหมื่นอันนี้สิบล้านเลยอ่ะ อ่ะเอาไปเลยสิบล้านจุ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 เนาะอืม อ่าเดี๋ยวหาเงินก้อนนี้ก่อนหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านสิบล้าน โอเคครบ นี่ บอกแล้วป๋ารวยอ่ะป๋าจัดให้เป็นไงเป็นไงแล้วเดี๋ยวเอ่อ เอ่อเออแล้วแล้วแล้วผมอ่าผมผมจะขับรถไหนกลับครับผมผมขายรถไปแล้วอ่ะเออพี่ผมมีแค่สิบล้านจะให้ผมเดินไปซื้อรถหรือไงโอ้โหพี่มันไม่ใช่ แล้วทำไมอ่ะขับรถของพี่ไปซื้อ ป๋ามีรถอยู่แล้วอ้าวแล้วไหนของแล้วรถพี่ไปไหนอ่ะ อ่ารถพี่เขาน่าจะเป็นสีแดงนี้นะครับโอ้โห แล้วก็ดูดีใช้ได้เลยนะโอ้โหรถหรูเลยอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับพี่ดีกว่าพี่รถสีแดงใช่รถของพี่หรือเปล่านู่นน่ะน่ะน่ะรถสีแดงนู่นน่ะพี่ โทษทีแต่ไม่ใช่อ่ะเป็นคันสีน้ำเงินอ่ะสีน้ำเงินอ่ะรู้จัก จี ที อาร์ ไหมนั่นแหละ จี ที อาร์ เราไปหาดูได้เลยกุญแจอยู่ในรถขับออกไปได้เลยนะป๋ารวยพอเดี๋ยวป๋าลงให้รถเลยอ่ะ โอ้ทุกคนอุ้ยรถสีม่วงอุ้ยอุ้ย จี ที อาร์ จริงด้วยของจริงด้วยทุกคน ชิดเท่ จี ที อาร์ อาร์ สามห้า นะครับเป็นโอ้ดูดูข้างในคนใจยังเสียบคารถอยู่เลยนะโอ้โหทุกคนสมมติว่าเขาจะให้เราจริงนะนี่ดินโม่ด้วยเป็นไงดินโม่ล้อแม็กดำเยสเท่สงสัยจะแรงหน้าดูอ่ะ เฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิให้เราฟรีเลยเหรอไปถามพี่เขาก่อนโอ้โห ให้จริงสิน้องคือป๋าให้เพื่อนป๋าเนี่ยเอารถไฟเสียงไปแล้วนะเดี๋ยวน้องก็ขับรถกลับบ้านไปเลยเดี๋ยวป๋ามีเพื่อนมารับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหพี่ดีใจมากเลยครับผม แหมนานๆจะได้ขับรถหรูเป็นไงดูเสียง อุ้ย อุ้ยชิดเท่เสียงโคตรเร้าใจโอ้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 เสียงโคตรเร้าใจเลยเชีย ไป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 แซดกันดีกว่าโอ้โคตรซีโคตรแซดอะจังหวะเนี้ย แม่ ขับรถสนามไปเลยละกัน ขับรถสนามเว้ย ขอโทษครับพี่อย่าไปจับผมนะ ไปเลยไปเลยเจ้าฮู้เจ้าฮู้ แปรนแปรนแปรนแหมมันแหมโอ้โหเร็วสะใจใช้ได้เลยแปรนโอ้โอ้โอ้อ่านายชวนคนซะแล้วชวนคนซะแล้วแหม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  แหม แหมแหม นี่โคฟี่โคแซดแหมมามามาแหมโอ้ขอโทษครับพี่ โอเคนะครับเดี๋ยวไมเคิลเอารถไปเก็บที่บ้านก่อนนะเออไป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  ก่อนจะเก็บอะอยากจะสักนิดนึงมาสามสองหนึ่งมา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  โอ้คือมีมาแล้วคือมีมาแล้วขับไปเลยอย่าไปกลัวโดนชนก็ไม่เป็นไรเพราะขับรถหรูแล้วใช้ชีวิตคุ้มแล้วนะไปเลยไปเลยโอ้โหร้อยยี่คนอื่นคนอื่น จริงๆอ่ะควรสองร้อยอัพแล้วนะโอ้โหคนอื่นเลยต้องไปแต่งเพิ่มแล้วมั้งไปเลยมามามาแหม แหม แหม ซิ่งครับซิ่ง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 เป็นตันตันสี่สี่ร้อยครับเอ้ยตันหนึ่งร้อยสิบสิบดีโอ้โห ชนชนชน ไปทุกคนเดี๋ยวก็เอารถไปเก็บจริงๆแล้วนะไปไป
Two hours later.
โอเคนะครับเราก็เล่นเป็นกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มน็อกติกกับอีกอ่าสามสี่คนนะครับนี่หนุ่มแม่นตัวละครใหม่นะครับมีชื่อว่าติมมาจากเอ่อเกมอะไรวะเกม Home Sweet Home นะครับนี่ไปทุกคนเนี่ยเราก็จะขับรถไปเลยนะครับนี่ไปเที่ยวอ่า ไปเที่ยวที่ไหนอ๋อน่าจะไปเที่ยวเอ่อเดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะครับ อ่าไปเที่ยวตรงไหนดีอ๋อขึ้นเขาแล้วกันนะครับผมนะเออมันมีทางออฟโรดอยู่นะเออเป็นทางก็จะของเกมนั่นแหละไปทุกคนจะไปถึงก็รู้เองนะโอ้โหแล้วมัดแตงมาจากอะไรตรงนี้เนี่ย มัดแตงโอ้โหจะชนรถบัตโตโอ้โอ้โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้บัตโตบักโตกูขอโทษบักโต โอ้โหชนรถคิริโตะซะแล้วนะครับผม คิริโตะซื้อมาประมาณห้าหกล้านก็โดนชนซะเรียบเลย อ่าซิ่งไปเที่ยวตรงไหนดีนะนี่เราเป็นอ่าทางออฟโรดนะครับผู้อยู่แถวๆนี้เลยอ่าแบบเหมือนเหมือนอีพีแล้วทุกคนแต่ใช้คนละทางกันนะครับนี่ก็จะเป็นอ่าทางขึ้นไปบนอ่าเขาสูงๆนะเออก็จะใช้อีกทางหนึ่งนะครับนี่ ถ้าใครยังไม่ไปดูนะครับอีกทางหนึ่งอ่ะจะอยู่ใน อี พี หนึ่งนะครับที่ผมเคยไปรีวิวอ่ะเออนั่นแหละก็จะเป็นทาง mod นะครับผมเป็น mod add-on นะ
Two hours later.
โอเคมาถึงแล้วแล้วก็เลี้ยวเลยเลี้ยวโอ้โหเลี้ยวไม่พ้นไม่เป็นไรก็ขึ้นไปอย่างนี้เลย แมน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 อาจจะหน่วงหูหน่อยนะครับคือผมลงอ่า mod เสียงครับเสียงรถ add-on มาเอ่ออีซูซูดีแม็กคือเสียงโคตรดังเลยครับผม แต่คือแบบผมไม่อยากใส่ควันดำไงผมแบบผมไม่ชอบควันดำนะถ้าแบบใครอยากให้ผมรีวิว mod ควันดำก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะผมเดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะเออ โอ้สะพานมรณะตกไปตายตายห่าแล้วผม มา อู้อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ครับนี่เป็นไงครับผมขึ้นอุโมงค์สบายใจฉิวเลย มาซิ่งครับหน่อยโคซิ่งโคสายจังหวะนี้ไม่แตะร้อยแล้วจะแตะร้อยแล้วโอ้โหขึ้นในอุโมงค์แตะร้อย อ่า อี พี แล้วเราก็มาอ่าขึ้นตรงนี้ใช่ผมแต่ว่าเราจะตรงไปนะครับ อี พี นะเออ อี พี ก็ขึ้นไปอ่าบนเขานะผมบนเขานะ เขาสูงสุดในเกมครับนี่ก็ไปทางอ่าออฟโรดแล้วนะครับลงไปตรงนี้ โอเค โอ้โหทางอีกยาวไกลเลย มามาจัดซะหน่อย เราต้องจัดกันซะแล้วแมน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  โอเค ตรงนี้ก็ขึ้นมาหกสิบเจ็ดสิบนะขึ้นไม่ต่อชั่วโมงนะไม่ใช่อะไรหรอก โอเคแล้วก็เลี้ยวตรงนี้นะครับโอ้โหชนไปหนึ่งกลุ่มไม่เป็นไรหรอก เราต้องอ่าตั้งท่าใหม่นะครับผมนะไม่สี่คูณสี่อ่ะเออตั้งท่าใหม่ได้อยู่แล้วนะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อะไรอย่าไปกลัว โอ้โหเราจะขึ้นไหวไหมเนี่ย ขึ้นไหวไหมออฟโรดขึ้นไหวเปล่าดีแม็กเอ้ย เอ้ยออนิวเฮ้ยโอ้โหล้อฟรีเลย ไม่ได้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  โอเคขึ้นได้แล้วนะครับโอ้โหไปกันเลยจุ๊บจุ๊บ โอเคโอ้โหดูสวยมากเลยแต่ถ้าตกลงไปนี่ตายห่าได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ชันมากเลยต้องแบบเป็นผู้ชำนาญนะครับถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยสบายสบายนะครับนี่ โอ้โหอัพโลอัพโลของจริงอัพโลของจริง คือถ้ามาแบบตอนฝนตกโอ้โหคงลื่นน่าดูอ่ะเป็นโคลนเฉอะแฉะหมดแล้วนะ โอ้โห แล้วก็ดูทางขึ้นมาแต่ละแต่ละขั้นโอ้แต่ละขั้น โอ้โห โคตรชันครับผม อ่ะเดี๋ยวก็จะซิ่งไปกันก่อนนะฮะอื ก็โหใช้ได้เลยนะ มีนกกระจิบนกกระจอกบินไปชิวๆเลยนะฮะแต่ช้างไม่ชิวโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตกแล้วเกือบตกแล้วไม่เอาไม่เอาถ้าตกไปตุยห่าทั้งยกตี้เลยผมยกตี้เลยนะไม่กล้าคิวเลยนะ นี่ครับผมหมู่บ้านที่เราเคยมากันใน อี พี หนึ่งนะครับนี่เราก็ลงตรงนี้เลยนะนี่ลงตรงนี้เลยถนนหมู่บ้านนะครับโอ้โอ้โหหน้าทีมไปหนึ่งหยด ไม่เป็นไรครับผมรถที่โคตรถึกโคตรทนอีซูซุ ดีแม็ก นะครับนี่ป้าเดี๋ยวเราก็จะไปซิ่งกันต่อยาวๆเลยนะฮะ โอเคโอ้โหทางตรงนี้คือเอารถ เจ ดี เอ็ม มาดิฟได้ชิวๆเลยนะอืมเหมาะกับการดิฟมากๆเลยครับผม ป่ะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเขาโดยใช้รถ อีซูซุ ดีแม็ก เลยนะฮะโอ้โห ทางนี้ไม่ไม่ถือว่าชันมากเลยนะทางเนี้ยเป็นทางดีๆลาดยางไม่เหมือนทางเมื่อกี้เลยทางเมื่อกี้เป็นทางออฟโรดนะครับผมนะเอออุ้ย อุ้ยเดี๋ยวโอ้เฮ้ยมีคนตายเฮ้ยคุณตำรวจ คุณตำรวจผมไม่เกี่ยว เฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมแค่ขับรถมาเฉยๆโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอาเอาเอาคุณตำรวจจะพึ่งโอ้โหมีคนตายเลือดอาบเลยครับผมเขาจะไม่ตายจริงๆนะคอหักตายเลยไหมเนี่ย โอ้โห คุณตำรวจเอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวก่อนเอาไงดีวะ เฮ้ยแปลกๆว่ะทุกคน คิโตะไอโตะไอโตะหายแป๊บนึง เอาเอาเอาตำรวจตำรวจไปแล้วเอาตำรวจตกเหวตาย โอ้โหคุณตำรวจคุณตำรวจเขาน่าจะสติแตกนะครับเห็นคนตุยตุยเย่กลางกลางถนนอ่ะเออสติแตกไปแล้วนะตำรวจมือใหม่ก็แบบนี้แล้วคน เดี๋ยวก็ชินไปก็รู้สึกนะครับผมเออ เออที่ตอนนี้คือคิริโตะแม่งหายไปแล้วนะครับไม่ลงมาจากไหนเมื่อกี้เลย เดี๋ยวก่อน เออใช่ใช่หายจริงหายจริง เอ้ยไอ้ปักตุหายจริงครับผมโอ้โหไอติมนั่งคนเดียวเลยโคตรเหงาเลยครับผมโอ้โห ไอ้บักตุหายคุณกลับไปดูแป๊บไอ้โต ไอ้โต ไอ้โตเฮ้ย เฮ้ยไปไปหาหาไอ้โตก่อน ไอ้บักโต โอ้โหทุกคน ไอ้บักโตตกตกเหวตายเปล่าไม่รู้นะแล้วก็มีศพคนคอหักตายตรงนี้นะโอ้โห ที่นี่ไม่ดีเลยนะแบบนี้นะพาทุกคนก็จะขับรถไปชิวๆเลยนะครับเดี๋ยวเขาเรียกบาโตะมาทีหลังนะ โอเคนี่ก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านใน อี พี หนึ่งนะครับนะหมู่บ้านบนเขาที่อ่าผมเคยมารีวิวแล้วนะครับนะใน อี พี หนึ่งเลยถ้าอยากไปรีวิวเต็มก็สามารถไปดูได้นะครับรีวิวมันก็อยู่ใน อี พี นั่นเลยอ่าไปหาดูได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะมี เรือตรงนี้นะตรงนี้นะครับมาจะมี แล้วก็จะขับรถไปงัดน้ำมันแม้กันเลย เออตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่คาเฟ่อะไรต่างๆนะครับ อ่ แล้วก็จะขับรถชิวๆกันเลยนะครับโอ้กระจุงกระจุงกระจุง โอเค แล้วก็ไปกันต่อเลยนะขึ้นเขากันต่อเลยชิวๆวันนี้ก็เป็นอ่าวันชิวๆนะครับผม ไม่ได้จะมารีวิว mod อะไรนะถ้าอยากให้ผมรีวิว mod นะก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับคือช่วงนี้ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดีครับผมจะมาขับรถชิวๆให้ทุกคนดูกันนะผม ใกล้เครียดดีใกล้เครียดเนี้ยเออไม่มีอะไรต้องเครียดโอ้โหร้านผลไม้มาตั้งอะไรตรงนี้นะครับไม่มีที่จอดรถเลยมั้งอ่ะ แล้วคนไปซื้อผลไม้นี่เขาทำงานนะผมเดินมาจากหมู่บ้านหรือเปล่าโอ้โห น่าสงสัยน่าดูเลยนะ ชีวิตนี้เขาสุขจริงๆแล้วนะ แล้วก็มีอ่าต้นไม้ต้นปาล์มอะไรแถวนี้ด้วยนะครับเอามาถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปลงโปรไฟล์ไฟองไฟเอ็มอะไรก็ได้นะครับนะเออก็ดีไปอย่างนะครับมี mod ตัวนี้นะ ไปเราก็จะขับขึ้นเขากันแบบอ่าชิวๆเลยนะครับนี่จังหวะนี้ก็ใกล้ถึงเขาใกล้ถึงยอดเขาโอ้ จังหวะนี้ก็ใกล้ถึงอ่ายอดเขาเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหวิวโคตรสวยครับผม วิวระดับล้านเออเราไม่ต้องใช้ทุนอะไรมากครับผมแค่ขับรถมาใช้แค่ค่าน้ำมันนะครับก็ได้เห็นวิวสวยๆหลักล้านแบบนี้แล้วโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มจัดๆเลยนะครับอ่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปบนอ่ายอดเขากันเลยนะครับไปถ่ายรูปกันเลยนะถ่ายรูปเอ่อพี่ของเรานะครับว่าพี่เราเนี่ยมาพิชิตยอดเขาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฮัลโหลบางโตอยู่ไหนไม่เคยลงมาด้วยกันเลย เออคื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 อฉันขี้ขี้ขี้อยู่อะทุกคนเออนั่นแหละไปไปขี้ในต้นปาล์มนะใกล้ๆต้นปาล์มโอ้โหกูก็ว่าแล้วมึงไปไหนเออรีบกลับมาเลยแล้วกันนะบักโตเอ้ยบักโตเอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวฉันรีบกลับไปนะอยู่บนเขาใช่ไหมเออเอออยู่บนเขาเออเดี๋ยวมาแล้วกันนะ เอออะไรไม่รู้นะครับปักโตนี่เป็นคนยังไงไม่บอกไม่กล่าวกันเลยสงสัยจะขี้แตกทั้ง
Two hours later.
เออกว่าจะมานะบักโตเอ้ยเอ้ยก็จะขอโทษนะแต่ฉันเลี้ยงข้าวเอง เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้แบบเขาวหน้าแล้วกัน อ่าโอ้โหสิบเอ็ดโมงอยู่เลยมามาถ่ายรูปกันเลยทุกคนมาถ่ายรูปยกตี้เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นคริสโตกับทีฟ้านะครับผมก็ได้รูปมาแล้วหนึ่งรูปเดี๋ยวอ่าทุกคนอย่าว่าผมนะครับคือผมสลับกล้องไปกล้องหน้าไม่เป็น เอออย่าด่ากูโง่แล้วกัน <laughs> เออสลับกล้องหน้าไม่เป็นนะอ่ะถ่ายรูปติมไปนะเออไม่มีรูปตัวเองนะครับนะเออก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวทางอุทยานเขาจะมีรูปของเราเหมือนกันนะเออเขามีบริการฝากถ่ายรูปด้วยนะครับนะอย่าอย่าลืมอย่าลืม โอเคตอนนี้ก็เป็นโอ้เอ้าลุงมาทำอะไรเนี่ยร้อนๆเนี่ยอ่าหวัดหวัดดีครับลุงหวัดดีครับ เฮ้ยลุงกำลังงงกับแผนที่อยู่เลยโอ้ ดูมาก็ดีแล้วเนี่ยดูแผนที่ดิลายตาไปหมดเลยอ่ะ ดูไม่เป็นแผนที่เลยอย่างกับภาพแปดบิตโอ้โห แดดก็จ้าซะเหลือเกินดู ท้องฟ้าอบอ้าวจริงๆเนอะดูแดดดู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 แดด โอ้ร้อนตั้งห้าสิบองศาร้อนตายหาตัวดำเป็นปีอยู่แล้วน่ะ โอเคลุงขอบคุณครับโอ้โหมาได้แล้วจะลุงเลยลุงกำลังหลงทางอยู่เออทุกคนจะว่าไปมันก็ไม่มีที่ร่มเนาะเนี่ยมาหาที่ร่มหลบแดดตรงนี้เลยนี่ที่ประจำไม่ไม่ที่ประจำดิที่อ่าที่ทำบริการนะครับผมนี่แล้วก็จะลงเขากันทางนี้เลยนะนี่ไปแฟร์ดีนะครับผมนี่ลงเขาทางนี้ไม่ต้องใช้รถนะครับผมอ่าแล้วก็ใครจะขโมยก็ขโมยไปอะไรไปเลยไปเลยนะครับผมนะเสียงกูดังเลย อ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับนะขอบคุณครับ